การเปรียบเทียบตนว่าดีกว่าหรือด้อยกว่า การเปรียบเทียบตนกับผู้อื่น การสำคัญตนว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ การเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นๆ ที่มีมากกว่าดีกว่าตน บุคคลนั้นย่อมรู้สึกต่ำต้อยและด้อยค่า จนเป็นเหตุให้ตนท้อแท้หมดกำลังใจในการดำเนินชีวิต ไม่กล้าคิดกล้าตัดสินใจทำอะไรให้ตนเจริญงอกงามดีขึ้นมาได้ เพราะสำคัญตนว่าต่ำต้อยและด้อยค่า การเปรียบเทียบตนกับคนอื่นที่มีน้อยกว่าตน ก็ย่อมทำให้ตนนั้นทะนงตนได้ หลงตน ลำพองตน ตกอยู่ในความประมาท ไม่ขยันขวนขวาย ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย มีจิตใจเย่อหยิ่งจองหอง ยกตนข่มท่าน ซึ่งการเปรียบเทียบตนทั้งสองทางนี้ไม่เกิดประโยชน์แก่ตนเองอย่างแน่นอน ดังนั้นการวางตนเป็นกลาง เฝ้าพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ รู้จักความพอเพียง ประหยัดใช้ ประหยัดจ่าย ไม่สุรุ่ยสุร่าย ไม่ท้อแท้ เกียจคร้าน ดังพระธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวในทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ ในบทที่ 2 ว่า อารักขสัมปทา การรู้จักรักษาสมบัติที่หามาได้ให้ดี คอยบำรุงรักษาพัฒนาต่อยอด ในสิ่งที่ตนมีอยู่ให้ดีขึ้น เจริญขึ้น งอกงามขึ้นไป ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หนานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ